นี่คือ iPhone และนี่คือ iPad iPhone มีเครื่องคิดเลข แต่ iPad ไม่มีเครื่องคิดเลข ใครรู้แล้วไม่เป็นไร แต่ถ้าใครสงสัยว่าทำไม iPad ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงปัจจุบันไม่มีเครื่องคิดเลข คลิปนี้เราจะมาแบไต๋กันครับ iPad รุ่นแรกนะครับ เปิดตัวเมื่อมกราคมปี สองพันสิบ ครับ โดยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ Steve Jobs เนี่ยยังขึ้นเวทีนำเสนอด้วยตัวเองนะฮะ แม้ว่าตอนนี้จะผ่านมาเกิน หนึ่ง ทศวรรษ และมี iPad วางตลาดเป็น สิบ รุ่นเนี่ย แต่ก็ยังไม่มีแอปเครื่องคิดเลขครับ ในขณะที่ iPhone หรือ Mac เนี่ยทุกเครื่องเนี่ยมีอยู่แล้วนะฮะ ขนาด Apple Watch นะครับที่หน้าจอเล็กจิ๋วหรือแม้แต่ iPod Touch ที่เลิกผลิตไปแล้วเนี่ยก็ยังมีแอปเครื่องคิดเลขเลยครับทั้งที่เอาเข้าจริงนะครับ iPad เนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางบนโต๊ะนะครับ เพื่อใช้เป็นส่วนเสริมในการใช้ MacBook หรือว่า iMac นะครับ การมีเครื่องคิดเลขมาให้เนี่ยก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คอปเตอร์จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไม iPad ถึงยังไม่มีเครื่องคิดเลขครับ เรื่องนี้นะครับมีการพูดถึงในโลกออนไลน์นะ มีข่าวลือต่างๆ นานามากมาย ถึงขั้นที่เว็บไซต์ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ Apple อย่าง Macworld นะครับ ส่งอีเมลไปถาม Apple เลยนะครับว่า เฮ้ยทำไม iPad เนี่ยมันไม่มีเครื่องคิดเลข แต่ก็ไม่ได้คำตอบกลับมาครับ แต่ก็มีทฤษฎีหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ที่มีน้ำหนักและก็ดูน่าเชื่อถือได้เนี่ยจากรายงานของเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับ Apple นะครับ ชื่อว่า Cult of Mac นะครับรายงานว่าเรื่องนี้เนี่ยมาจากคนที่ทำงานกับ Apple ในช่วงที่ iPad กำลังพัฒนาอยู่ครับ ก่อนที่จะเปิดตัว iPad นะครับ Steve Jobs เนี่ยก็เรียก Scott Forstall นะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ของ iPad เนี่ยมาเจอที่ออฟฟิศ Jobs ก็ถามเขาว่าดีไซน์ใหม่ของแอปเครื่องคิดเลขเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะ เพราะอันที่มีอยู่เนี่ยมันดูห่วยมาก เพราะมันเหมือนกับแอป iPhone นะครับ เวอร์ชันขยายให้เต็มจอแค่นั้น Forstall ก็บอกว่ามันไม่มีดีไซน์ใหม่นะ พวกเขาก็ยกมาจาก iPhone แล้วก็คิดว่าจะใช้แบบนี้เลย นั่นแหละครับ อย่างที่เราเคยได้ยินมาเกี่ยวกับจ็อบส์นั่นแหละครับ เขาเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างมาก ครั้งนี้ก็เช่นกันครับ เขารู้สึกไม่พอใจอย่างมากนะครับ เนื่องจากหน้าจอของ iPad เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่า iPhone ค่อนข้างเยอะ การขยายแอปขนาดเล็กให้ใหญ่ขึ้น นอกจากจะไม่สวยงามแล้วนะครับ ยังแสดงให้เห็นถึงความไม่ใส่ใจอีกด้วย สุดท้ายครับ เขาตัดสินใจดึงแอปเครื่องคิดเลขอันนี้ออก แล้วก็บอกให้ เอ้ย Forstall เอากลับไปใส่ใน list ของสิ่งที่จะต้องทำในการอัปเดต iPad ครั้งต่อไปซะแต่มันก็กลายเป็นงานที่ไม่มีใครสนใจและอยากจะทำครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่สำคัญ ก็แค่เครื่องคิดเลขครับ โธ่ Apple แต่เรื่องนี้นะครับ มันก็มีน้ำหนักขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เมื่อผู้ใช้งานชื่อว่า Tango Sukudai นะครับ มาโพสต์ confirm บนเว็บไซต์ Reddit นะครับ ว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นแบบนี้จริงๆ และเขาก็เคยทำงานที่ Apple ด้วย เพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนว่าเหตุผลที่ iPad ไม่มีเครื่องคิดเลขเนี่ยก็เพราะว่า Jobs เนี่ยเขาไม่โอเคกับการขยายแอปเครื่องคิดเลขของ iPhone นะครับ เลยสั่งให้เอาออก หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจอยากจะออกแบบใหม่ ก็เพราะว่าเครื่องคิดเลขมันไม่ได้สลักสำคัญอะไรก็เท่านั้นเองครับ และอีกข้อมูลหนึ่งนะครับที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนั่นก็คือ Craig Federighi ผู้บริหารฝ่ายวิศวกรรมซอฟต์แวร์ของ Apple เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ในคลิปของ Marques Brownlee ไว้ว่า ที่ Apple เนี่ยยังไม่ได้ใส่เครื่องคิดเลขใน iPad ก็เพราะว่าเรายังทำได้ไม่ดีพอนั่นเอง แต่ถึงไม่มีแอปเครื่องคิดเลขนะครับ เรายังสามารถใช้ฟังก์ชันเครื่องคิดเลขบน iPad ของเราได้ครับ แต่อาจจะดูอ้อมสักหน่อย แต่สามารถใช้ได้จริงๆ ผ่าน Spotlight ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย ก็คือลากขึ้นมานะครับแล้วเอ้ย กดผิด เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ที่หน้า Home เนี่ยให้เราลากลงมานะครับ ลากลงมานะครับ เอ้ย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ที่หน้า Home เนี่ยให้เราลากลงมานะครับ จนเจอกับเมนูค้นหานะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปได้เลยครับว่าเราจะคำนวณอะไร เช่น ยี่สิบสาม เราจะใช้ดอกจันแทนตัวคูณนะครับ คูณกับอ่ะสามแล้วกัน สามปึ๊บ มันก็จะขึ้นคำตอบมาให้เลยครับ หกสิบเก้า นะครับ หรือเราจะใช้การหารอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะครับ เป็นอ่าสัก สามสิบสาม เราจะใช้ slash แทนเครื่องหมายหารนะครับ หารอ่าสามสิบสาม หารสัก สิบเอ็ด นี่ครับคำตอบก็จะขึ้นมาเลยครับ นอกจากที่เราจะคิดเลขผ่าน Spotlight ได้แล้วนะครับ เรายังสามารถคิดเลขผ่าน Siri ผู้ช่วยอัจฉริยะได้นะครับ ใช้งานได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับหวัดดี Siri Siri สิบเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งร้อย ได้เท่าไหร่
คำตอบคือ สิบ
Siri แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หาร ห้า ได้เท่าไหร่
เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หวัดดี Siri สอง ยกกำลัง หนึ่งร้อย ได้เท่าไหร่
คำตอบที่ได้คือประมาณ หนึ่งจุดสองหกเจ็ดหกคูณสิบยกกำลังที่สามสิบ
โอ้ เออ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 หวัดดี Siri คำถามสุดท้ายจะไม่ถามอะไรแล้วนะ Siri รากที่สองของ สิบหก ได้เท่าไหร่
คำตอบคือ สี่
เฮ้ย แจ๋วครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ต้องการเครื่องคิดเลขเนี่ยที่ซับซ้อนมากขึ้น ไม่อยากคิดเลขใน Spotlight หรือถาม Siri นะครับ มันก็มีแอปเครื่องคิดเลขจากผู้พัฒนาเจ้าอื่นในตลาดอย่าง Calbot สอง นะครับ เครื่องคิดเลขสวยๆเนี่ยที่ใช้พื้นที่บน iPad นะครับผม แสดงประวัตินะครับผมการคิดเลขของเราได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว แถมสามารถแปลงหน่วยแปลงค่าเงินก็ได้นะครับ หรืออีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับนั่นก็คือ PCal นะครับ เครื่องคิดเลขที่ฟังก์ชันเนี่ยเยอะมากเลยครับทำให้ iPad เนี่ยมีเครื่องคิดเลขไว้กดได้สักทีนะฮะ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสาเหตุที่ iPad เนี่ยไม่เคยมีแอปเครื่องคิดเลขติดมาเลยนะฮะ แต่ถึงยังไงเนี่ยก็ไม่น่าใช่เรื่องใหญ่อะไรก็เพราะว่า iPad เนี่ยขายดีเทน้ำเทท่าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมลุ้นเนี่ยผมก็ลุ้นแค่อย่างเดียวแหละครับว่าถ้าสมมติว่า iPad เนี่ยมีเครื่องคิดเลขเมื่อไหร่เนี่ยหน้าตา interface มันจะเป็นยังไงแค่นั้นแหละครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ